ด้วยความที่คุณแม่บานเย็นรากแก่นเกิดมาในตระกูลซึ่งมีญาติสนิทเป็นหมอลำดังของจังหวัดอุบลราชธานี ดังนั้นความคาดหวังของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากจะให้ชีวิตลูกสาวเดินตามรอยของญาติคนนี้เผื่อว่าวันข้างหน้าจะได้เป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงกับเขาบ้าง
คุณป้าหนูเวียงแก้วประเสริฐเป็นตระกูลทางฝ่ายคุณพ่อท่านเป็นหมอลำดังในเขตจังหวัดอุบลและใกล้เคียงท่านฐานะดีแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาคุณพ่อคุณแม่ก็เลยคุยกันอยากจะให้ลูกสาวเนี่ยเรียนหมอลำกับคุณป้าหนูเวียง
และก็ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะเข้าข้างการตัดสินใจของพ่อแม่มากกว่าความต้องการของคนเป็นลูก เนื่องจากพรสวรรค์ทางด้านเสียงที่แม่บานเย็นมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั้น มันเป็นพื้นฐานที่เหมาะกับการเป็นหมอลำ ซึ่งจะต้องใช้เสียงเป็นหลักมากกว่าอย่างอื่น
พอโตขึ้นมาอายุสิบสี่คุณป้าหนูเวียงเริ่มสังเกตเวลาคุณแม่พูดเนี่ยเสียงก็จะเหมือนมีเอ็กโคในตัวท่านบอกว่าเสียงดีนะถ้าจะให้ไปเป็นหมอลำจะโอเคไหมคุณแม่บอกว่าไม่เอาอายแต่ชอบดู แม่เป็นคนเชื่อคุณพ่อคุณแม่ท่านอาบน้ำร้อนมาก่อนพอคุณแม่พูดมากๆเข้าเราก็เลยรับปากว่าจะลำคุณป้าหนูเวียงเขาเป็นคนสอนคุณแม่มาเลยตั้งแต่ลำกลอน
วิถีถิ่นของคนอีสานในสมัยที่คุณแม่บานเย็นกำลังฝึกเรียนเพื่อเป็นหมอลำอยู่นั้น จะมีความหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวของหมอลำแต่ละคนแต่ละคณะค่อนข้างมาก หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการแสดงที่จะขาดเสียไม่ได้สำหรับงานบ้านหรืองานบุญแทบทุกงานที่จัดขึ้นมาเลยก็ว่าได้
ถ้าว่าบ้านนี้เขาจะจ้างหมอลำต้องไปสังเกตว่าถ้าเป็นลำเรื่องเป็นหมอลำคณะอะไรถ้าลำกลอนหมอลำคู่นี้คือใครบ้างถ้าเป็นคนที่ชอบต้องไปดูบางคนชอบไม่ชอบขอให้มีงานแล้วมีหมอลำต้องไปเขาดูได้หมดคือเขาชอบมากคนมาฟังหมอลำก็ต้องได้ความรู้จักหมอลำด้วยนะไม่ใช่ที่ความฮาที่ความสนุกอย่างเดียว
กระบวนการถ่ายทอดองค์ความรู้ในแบบของครูหนูเวียงแก้วประเสริฐเพื่อสร้างให้คุณแม่บานเย็นได้ก้าวขึ้นไปเป็นหมอลำนั้นก็ต้องผ่านขั้นตอนและเทคนิคพื้นฐานในหลากหลายรูปแบบแต่ทุกอย่างที่ให้ทำไปทั้งหมดคือการวางรากฐานที่มั่นคงและจำเป็นต่อการเป็นหมอลำในอนาคตทั้งสิ้น
สมัยก่อนคนมาเรียนจะต้องเอาข้าวมานึ่งมาหุงกินที่บ้านครูเลยมาเรียนมาอยู่เป็นเดือนสองเดือนบางคนอยู่เป็นปีแล้วก็จะมีขันห้าดอกไม้ธูปเทียนทุกอย่างสีขาวหมดยกให้ครูรับเราก็เป็นศิษย์ครูกัน ตื่นเช้ามาก็หาบน้ำน้ำนี่ไม่ได้ตักวันละน้อยนะคะวันละสามสิบหาบแล้วเราก็ท่องกลอนลำของเราซึ่งได้มาใหม่ๆเนี่ยพ่อข้าวแล้วเดินดงด้านป่าแล้วนั่งบัวซาขี้ค่อยค่อยเดินข้ามโคกเยินเดินไปจนถึงบ่อ เรียนลำกลอนเนี่ยมันจะมีโอ่งไม่มีน้ำอันหนึ่งครูก็ให้เราก้มลงไปลองแล้วก็ตั้งนาฬิกาไว้เออเงี้ยสมมติว่าตอนนี้ได้หนึ่งนาทีครั้งที่สองต้องให้ได้สองครั้งที่สามต้องให้ได้สามปอดเราจะใหญ่ขึ้นลมหายใจเราก็จะยาวขึ้นถ้ายาวขึ้นไปเรื่อยๆแปลว่าประสบความสำเร็จ ครูเนี่ยเขาจะมีไม้เรียวอันหนึ่งพอยกมือขึ้นปั๊บนี่ยกมือไม่ถูกตีเปี้ยขาก้าวปั๊บไปไม่ถูกตีเปี้ยคือไม่ปราณีเลยนะคะเขาทำให้เรากลัวจริงๆความกลัวนี่ทำให้เราตั้งใจสมาธิเราต้องมุ่งอยู่ตรงนี้คนสมัยก่อนสอนลูกศิษย์ต้องเอาจริงตีจริงด่าจริงว่าจริงพูดให้เจ็บตีให้เจ็บอย่างนี้เลยนะคะ มาเรียนกับครูอยู่สองปีเต็มๆนี่คือภารกิจของคนที่จะเรียนลำแล้วมาได้ดิบได้ดีได้ขนาดนี้ต้องมีความอดทนและต้องมีความสู้
บทเรียนที่สองของการเป็นหมอลำอาชีพสำหรับการเรียนกับครูหนูเวียงก็คือการไปฝึกงานภายใต้บรรยากาศของสถานที่จัดแสดงเพื่อจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรงในการเป็นหมอลำด้วยตัวเอง
หลังจากนั้นลูกศิษย์คนที่คุณป้าหนูเวียงคิดว่าน่าจะเอาออกงานได้แล้วก็ต้องไปขึ้นเวทีด้วยหมอลำกลอนนี่ร้องชายหญิงบนเวทีสี่เหลี่ยมลูกศิษย์ก็นั่งอยู่มุมบนนี้แหละถ้าเราหลับในเราจะได้อายคนคนโบราณนี่การสอนลูกสอนหลานสอนลูกศิษย์เนี่ยเขาคิดละเอียดมากรอบคอบมาก
สิ่งหนึ่งที่เป็นเสมือนบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการเป็นหมอลำกลอนหน้าใหม่ของแม่บานเย็นก็คือความยากลำบากของการเดินทางเพื่อไปแสดงตามสถานที่ต่างๆทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ดีสำหรับสุขภาพร่างกายของท่านในเวลาต่อมาอีกด้วย
รับงานบางทีทางเกวียนก็ไม่มีแล้วแดดเปรี้ยงๆเนี่ยต้องเดินลงรถสิบโมงไปถึงบ้านเจ้าภาพทุ่มกว่ากำลังจะกินข้าวคนดูเขาบอกว่าจะเล่นให้ดูไหมฟังวันนี้นะหมอลำไม่ได้ฟังพรุ่งนี้นะก็ไปยืนร้องถึงหกโมงครึ่งคุณแม่ที่ไปด้วยเนี่ยแกก็นอนหันหลังให้ดูลูกไม่ได้ร้องไห้หมอนเปียกหมดเลยสงสารลูกลูกลำบากมาก ร้องลำกรอยู่สองปีก็เลยทำให้ป่วยเป็นโรคกระเพาะคุณหมอบอกว่าเป็นถึงขั้นที่สองคือหนักมากแล้วนะอย่าให้กระเพาะทะลุเลยหยุดเถอะ
ด้วยความที่ท่านเป็นคนเดียวที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเรื่องหยุดการแสดงย่อมไม่ใช่คำตอบที่ดีสักเท่าไหร่นักดังนั้นท่านจึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนแนวไปร้องหมอลำเรื่องต่อกลอนตามคำชวนของหัวหน้าคณะซึ่งกำลังโด่งดังอยู่ในเวลานั้น
ช่วงนั้นหมอลำคณะลังสีมันเขางานล้นก็ไปทับทามแม่ไปเล่นเป็นนางเอกคู่กับอาจารย์ทองคำเพ็งดีเขาดังมายาวนานแล้วเรามาสานต่อซึ่งมันไม่ได้เล่นสองคนไม่หนักมันจะเป็นคณะเหมือนลิเกเขาเรียกลิเกลาวนางรองร้องเยอะๆได้นางเอกก็ร้องน้อยหน่อยก็เลยตัดสินใจไปอยู่ลังสีมันก็แสดงไปรักษาไป
แต่การไปรับบทเป็นนางเอกของคณะหมอลำเรื่องต่อกลอนที่มีงานแสดงแน่นทุกวันก็ใช่ว่าจะเป็นผลดีต่อสุขภาพของท่านซึ่งกำลังต้องการเวลาพักผ่อนมากกว่าจะทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำดังนั้นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของศิลปินที่ชื่อบานเย็นรากแก่นจึงเกิดขึ้นอีกครั้งและกลายเป็นที่จดจำของคนไทยทั่วทั้งประเทศ
เขาบอกว่าวงดนตรีลูกทุ่งไม่หนักปล่อยลูกน้องเล่นถึงห้าทุ่มหัวหน้าจะออกเราก็ร้องสองชั่วโมงถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็น่าจะเบาลงก็เลยตั้งวงดนตรีลูกทุ่ง ลำกลอนนี่เราจะดังอยู่ในจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงลำเรื่องเราจะดังอยู่ภาคอีสานเนาะแต่ว่าวงดนตรีลูกทุ่งบานเย็นเนี่ยมันดังทั่วประเทศอ่ะ
ถึงแม้สิ่งที่ปรากฏรูปจะเป็นวงดนตรีลูกทุ่งบานเย็นรากแก่นไปแล้วแต่ท่านก็ไม่เคยละทิ้งรากเหง้าวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานอันเป็นลมหายใจของท่านเลยแม้แต่วินาทีเดียว
แม่จะร้องทุกอย่างถ้าคนขอลำกลอนแม่ก็ร้องแต่ว่าไม่ได้ร้องเยอะลำเรื่องก็ร้องให้เขาฟังเป็นมโนรามั่งเขาจะชอบแม่ลำมั่งก็ลำไปแค่นั้นเขาก็พอแล้วเราก็มาร้องเพลง
ความงดงามของเสียงร้องและการร่ายรำตามแบบฉบับวัฒนธรรมวิถีถิ่นอีสานของคุณแม่บานเย็นยังได้รับการถ่ายทอดไปสู่สายตาของคนทั้งโลกบนเวทีแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง
แม่ไปต่างประเทศมาสามสิบประเทศแม่ได้รับเกียรติเขาชอบดูแทบไม่กระพริบตาบางทีมีฝรั่งมายืนดูน้ำตาไหลพรากๆเขาบอกว่าเขาไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีการแสดงและการร้องที่มีลูกคอลูกเอื้อนสวยงามเหมือนมีนางฟ้าลงมาร่ายรำทุกอย่างสัมผัสกันนุ่มนวลคุณทำได้ยังไง ศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นศิลปะที่สวยงามมีเสน่ห์ถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่คู่บ้านคู่เมืองได้ขนาดนี้